สวัสดีครับ อยู่กับผมนายน้อยนะครับ ก็จะพามาแก้ปัญหารถเบรกติดนะครับ ติดหนึบด้วยคันนี้ เดี๋ยวมาดูกันว่า ข้างในเป็นยังไงนะครับ ถ้าเอาค้อนตีไม่ออกนะครับ แนะนำวิธีนี้เลยครับ น็อต2ตัวเบอร์12นะครับ ดูดนะครับ มันจะมีรูให้น็อตเข้าได้อยู่นะครับ
รูไหน
รูไหน นี่นะครับ จะออกมาเรื่อยๆนะครับ
โอ้โห พระเจ้าจอร์จ
เรียบร้อยครับ แบบนี้คงแก้ไม่ได้แล้วครับ ต้องเปลี่ยนผ้าเบรกใหม่นะครับผม นี่สาเหตุที่รถเบรกติดนะครับ นี่จานก็เป็นร่องนะครับ เรียบร้อยครับ ก็แกะไปซื้อใหม่ครับ แบบนี้แก้ไขอะไรไม่ได้ครับ หลุดออกมาเลยก้ามเบรก นี่ครับ ต้องแกะอย่างเดียวครับ กระเด็นกระดอนพี่น้องเอ้ย ที่แกะก็อย่างนี้นะครับ เรียบร้อยสำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณครับ